สวัสดีค่ะ อันนี้คือแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังเอามาพักตรงนี้นะคะ ต้นนี้คือเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าต้นกล้าปาล์มวางเรียงรายอยู่ตลอดเลยนะคะ เห็นว่าพนักงานกำลังลำเลียงมา อันนี้คือต้นที่ได้มาตรฐานแล้วนะคะ คือเราคัดมาทุกต้นค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โคตรดกนะคะ อายุปาล์มประมาณ8 เดือนค่ะ8 เดือน9 เดือน10 เดือนนะคะ เรามีทุกขนาด พื้นที่ไหนจะปลูกปาล์มอายุเท่าไหร่ ก็โทรมาปรึกษาคุณชัยชนะได้นะคะ ที่เบอร์ 0818444420 นะคะ แล้วก็0897799609 นะคะ ถ้าจะดูอายุปาล์มที่มีผลผลิตแล้ว ก็ได้นะคะ เพราะว่าปาล์มที่มีผลผลิตแล้วนี่ก็ประมาณ4 ปีนะคะ ดกมาก พันธุ์นี้ดกมากเลยค่ะ ต้นที่สมบูรณ์นะคะ